สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของแวว แววจังกึมค่ะ วันนี้พวกเราจะไปที่ไหนกันคะ แกรนด์แคนยอน at Khanom นะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ ไลค์เร็ว ไลค์เร็ว กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ถึงแล้วทุกคนนี่ไง
แค่
ว้าวแกรนด์แคนยอนค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแกรนด์แคนยอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ นี่มีอาหารด้วย
อาหารที่เขาไม่
อาหารให้ปลาสองถังไป คือทุกคนที่เนี่ยจะเป็นสถานที่ที่แบบเขาชอบมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันเยอะมากหลายคู่มากๆเลยนะคะ นี่จะมีปลามารอพวกเราอยู่แล้วเยอะมากทุกคน เนี่ยนะคะ ที่ดิ้นดิ้นนี่คือปลามารออาหารเลยค่ะ นี่เลิศเลิศมากบรรยากาศคือฟิวชั่นที่แบบเนี่ยจะมีแบบที่นั่งให้อย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งเหมาะกับการที่จะมาเที่ยวมากๆว่าแนะนำเลยนะคะ มาที่นี่ถ้าเกิดว่าอยากมาเที่ยวแบบเชิงธรรมชาตินะคะ ให้มานะคะ ทุกคนสนุกมาก คือนี่จะเป็นบรรยากาศของ Khanom นะคะ เป็นแกรนด์แคนยอน Khanom ซึ่งที่นี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นวันที่ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี่คือน่ามามากๆทุกคนคือมันมันมันเลิศคือรักนะคะ คือ <laughs> คือแบบช่วงเสาร์อาทิตย์นี่คนจะแน่นแบบแน่นเวอร์นะคะ เคยแวะมาแล้วแบบคนเยอะมากจริงๆทุกคน นี่ค่ะทุกคนดูปลาซะก่อน นี่ก็ต้องยืนตรงนี้ป่ะป๋านี่ต้องยืนตรงนี้โอ้โหเลิศเลิศมากนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ปลามารอเต็มเลยทุกคนเฮ้ยน่ารักมากน่ารักมากเลย เดี๋ยวมามีโยนให้นะ ว้าวคือแบบข้างนู้นด้วยนะป้าป๋าโอ้โหเยอะมากทุกคน คือแบบปลามากินถึงที่เลยอะดูดิเออน้องหกหมดนะคะ ลูกหกหมดนะคะโอ้โหทุกคนดูปลาดิเยอะมากโหเป็นอะไรที่แบบดีอะทุกคนชอบมากเลยอะ โหเนี่ยเนี่ยดูดูนางให้อาหารปลา เลิศเลิศไปอีกเด้อ ชอบมากเลยอ่ะอืมเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆทุกคนดูดิ เลิศมาก อ๋อหรือเปล่าลูก นี่เห็นไหมทุกคนคือแบบโอ้ ทุกคนดีอ่ะมันดีมากเลยจริงๆทุกคน ปลาเยอะมาก เขาไม่กลัวคนเลยนะเพราะว่า คนเนี่ยจะแบบมาให้อาหารกันเยอะนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนคือเขาจะมาให้อาหารกันเยอะมากค่ะที่นี่แล้วแบบ ดูสิทุกคนดีอ่ะเนาะมันเป็นการพักผ่อนสมองที่ดีมากควรมาควรตำนะคะยิ่งไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นี่ เลิศนะคะคือคนจะน้อยมากดูมีผีเสื้อด้วยนะคะมี butterfly แบบเฮ้ยมี butterfly แบบขาวๆน่ารักอ่ะ เนาะอันนี้จะเป็นปลานิลมีคือมีปลาหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะก่อนหน้านี้ก็คือเยอะอยู่แล้วแต่ว่า ทีเนี้ยเขาก็มีอาหารอะไรมาให้ก็คือปลาแบบอุดมสมบูรณ์มากตอนนี้ทุกคนคือเลิศ นะคะว่าจะให้ดูบรรยากาศ ดูหน้าเราไปด้วยนะคะต่างๆนานา คือเฮ้ยทุกคนต้องมาตำแล้วเปล่า เลิศดูทุกคนคือสามร้อยหกสิบองศาแบบ หมุนติ้วๆนะคะคือเลิศทุกคนเลิศมาก รักฉันรักฉันจะมาอาทิตย์ละหนต่างๆนะคะหาเวลามาให้ได้ก่อนนะคะทุกคนเลิศจริงๆดูสิ ดีมากนะคะคือเรามาก็มาหลายครั้งแล้วแหละแต่ไม่เคยได้ถ่ายวิดีโอนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือจะมาจัดให้นะคะหนึ่งแมตช์นะคะทุกคน โอเคดู butterfly เลิศ เนาะมันก็มาบินแบบรอเราด้วยนะน่ารักอ่ะโอ้ดีงาม ทุกคนคือปลามารออาหารแบบ เยอะมากๆเลยอ่ะ ดูดิคือเขาจะรู้ว่าเขาจะได้กินไงเขาก็เลยมารอกันเห็นไหม คือทุกคนไม่มาไม่ได้แล้วเปล่า ดูความผีเสื้อต่างๆเลิศเนาะ โอ้ดีมากเลยอาหารรออาหารก่อนนะคะ ต้องเติมอาหารกันแล้วแล้วมะรอบเนี้ย แต่แบบปลาน่าจะแบบจำนวนเยอะนะคะคือคนจะเยอะในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะก็เลย อุ้ยดีอะทุกคนมันดีมากทุกคนดูบรรยากาศแบบ ไม่ไหวแล้วเปล่าคือแกรนด์แคนยอนแท้ๆหล่นนะลูกมานี่ก่อนนะคะ ใช่ค่ะปลาเนาะ เลิศจริงๆเลยอะแบบคนจะเยอะแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์แต่วันธรรมดาก็คือจะยังแบบ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะใครชอบท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติก็ขอให้มาแถวนี้นะคะมาเที่ยว Khanom อย่าลืมมานะคะทุกคนใครอยากให้วันแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใน Khanom หรือว่าโรงแรมที่พักอย่างเงี้ยก็ request มาได้ใต้คลิปเลยนะคะทุกคน ทุกคนดูมีความบินนะคะทุกคนดู ดูทุกคนดูสิเลิศเนาะ เลิศเลิศเลิศ เลิศทุกคนคือผีเสื้อน่ารักอะ เลิศนะ คืออย่างนี้ทุกคนคือถ้าเกิดว่าอุ้ยอย่าปังมากค่ะเธอดูผีเสื้อดิ เลิศ ดู โอ้โห ใหญ่มาก ดูอาหาร ปังมาก ตรงนี้จะเป็นปลาแบบตัวใหญ่นะคะ ฝั่งเนี้ย ตรงนั้น ตรงนั้นน้ำตื้นจะเป็นปลาตัวเล็กๆ เราก็ต้องโยนไปให้ถึงข้างหลังด้วยนะคะ เห็นไหมอุ้ยเยอะอะ โอ้โห ปลา แน่นมาก อือหือ โอ้โห ทุกคนดูปลาดิ ปลาแบบ โอ้โห เลิศ ไปอีก หนึ่งเม็ด โอ้โห โอ้โห
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากแกรนด์แคนยอนแล้วนะคะ มือปิงๆมาเกะกะอยู่แล้วนี่ <laughs> เริ่มเหนื่อยนะคะ นางแบบให้อาหารค่ะสีถังรวดนะทุกคนสนุกมาก คืออยากให้มานะคะ หลายๆคนที่แบบอ่ามีครอบครัวต่างๆ ที่แบบเออเด็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยชอบปลาอะไรอย่างเงี้ยน่าจะพามาดูนะคะ ก็เอาเป็นว่าสถานสถานที่ท่องเที่ยวในวันนี้ ที่เราพามานะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่แบบ สนุกสนานนะคะ เน้นธรรมชาตินะคะ เดย์ต่างๆนะคะแต่วันนี้มืดฝนแล้วก็เลยรีบกลับนะทุกคนปกติว่าอยากอยากจะอยู่อีกนะคะ คือดีอะทุกคนมันเพลินมากให้อาหารปลานะคะ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านใต้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแววด้วยนะคะ คลิปต่อไปอยากให้แววพาไปที่ไหนก็คอมเมนต์ด้านใต้ได้เลยนะคะ